เขา คัดสรรมาแล้ว นะครับคัดสรรมาแล้วได้รับการรับรองเพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นแบบทุเรียนที่แกะเนื้อสำเร็จเนี่ย นะครับจะเห็นแบบภูแบบ ภูใหญ่มาก นะฮะจะภูใหญ่มากเลยนะ
อ๋อกระเทียมดอง อะไรกินแล้วจะวิ่งไม่ไหว
วิ่งทั้งคืนเลยพี่ถ้ากินกระเทียมโทนเนี่ย
ขอพี่จะอ้อมได้ไหมหรือว่าเอานี่เลย
เนี่ยบอกว่าอันนี้กระเทียมโทนก็เยอะนะ นี่ดูดิดูฐานนี้ดิเห็นไหม2 โลอ่ะเนื้อล้วนเห็นไหม2 โล อันนี้2 โล เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม กรอบนอกนุ่มในเห็นไหมครับ2 โลอ่ะพี่2 โล นะแก่แล้ว นี่แบบ คือวันนี้เราได้รับเกียรติท่านผู้ว่านะครับพา ชมงานก่อนเปิดจริงในวันพรุ่งนี้นะ19 มิถุนายนนะครับ2568 จนถึง 23 กับงานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟนะครับใน จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเราบอกว่าเป็น ทุเรียนที่ เรื่องชื่อลือชามาก นะครับสำหรับ โอ้แล้วมาอยู่ตรงนี้นี่เย็นฉ่ำ แล้วนี่ดูดิ โหดูภูแบบภูใหญ่มากเห็นไหมครับ นี่นะ
น่าสนน่าสน
หน้าสวนที่แก่แบบสดๆนะเนี่ยดูดิอย่างแพ็คเนี้ย
นะ 350
350เนี่ย
บริทาน
350นี่ดูเนื้อดิแบบ350เอง นะครับ เราบอกว่าแล้วดูเงาะนะ เงาะช่อ เงาะโรงเรียนนะครับ ไม่มีเงาะโรงพยาบาลนะมีแต่เงาะโรงเรียนนะครับ เงาะโรงพยาบาลไม่มีมีแต่เงาะโรงเรียนเนี่ยเห็นไหม คือลูกใหญ่มากเห็นไหมถ้าเป็นช่อจะลูกใหญ่มาก
เลือกได้ลูกนี้ไปก่อน
เงาะมหาลัยมีไหม เดี๋ยวถามแม่ค้าแม่ค้าเงาะมหาลัยมีไหมไม่มีพวกเธอก็เนาะ นี่เธอพิมพ์เบาๆนะ ฉันอยู่ในดงเขานะพวกเธอ ฉันไม่รู้ที่ถ้า อะไรนะไม่รู้ช่องทางหนีทีไล่นะพวกเธอ พิมพ์กันเบาๆนะ ฉันอุตส่าห์พูดไม่แรงนะว่า มีแต่เงาะโรงเรียนไม่มีเงาะโรงพยาบาล นะ ทุเรียนน่าทานมาก ใช่ เรา นี่ดูร้านนี้นี่ดูร้านนี้ร้านนี้แกะเนื้อ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยว จะมอบให้พี่บินครับ
นี่ดูดิหมอนทองเห็นไหม อันนี้แกะสดๆเลยเห็นไหมครับ คือจะบอกว่าร้านเยอะมากอย่างที่ท่านผู้ว่าบอกนะว่า ปีนี้นะทุเรียนเนี่ย ได้ถึง 20,000 ตัน ปีที่แล้วเนี่ย10,000 ตัน เพราะฉะนั้น ปีนี้ทุเรียนจะมากกว่าปีที่แล้ว นะครับไม่ต้องกลัวเขาเรียกอะไรไม่ต้องกลัวหมด นะครับแล้วก็เรียนเชิญในงาน5 วันเนี่ยนะครับของดี นะเทศกาลทุเรียน นะครับเทศกาลทุเรียนนี่เดี๋ยวให้ท่านผู้ว่า ชิมให้ดูนะว่า นี่คือ นี่เป็นไงครับ นี่นะ ของดีเมืองศรีสะเกษของดีจังหวัด ดูครับ โอ้โหเป็นไงครับรสชาติ นี่นะครับ
ละมุนช้อปปิ้ง
เอาชิม
ใช้ว่าแบบ
เข้าไปชิมเข้าไปชิม
นะครับ
เอาลองกรอบนอกนุ่มใน
นี่นะ นี่ให้ดูว่า ให้ดูทุเรียน มันไม่ค่อยหวานนะพี่
ตรงแบบมันๆก็ได้รู้
ออกมันๆไม่ค่อยหวาน
เขาผ่าเพิ่งผ่าใช่ไหม
ใช่
เพิ่งแกะ
ใช่ครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยจริงครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่บินครับ
อันนี้มีเพจใช่ไหม
ไม่มีที่มันไม่มีแน่นอน
กล่องขายเอาเลย
เอาเครื่องมาอ่ะเครื่องอยู่ไหน เครื่องอยู่ไหน
เอาไม่ได้ตั้งแต่2-3 วันที่แล้วมันมีปัญหา
อันนั้นเหรอ
อันนี้เครื่องสำรองอ่ะ
อยากจะกินทั้งเม็ดเลยอ่ะ
ไม่ได้นะเดี๋ยวผมต้องดึงเข้าใหม่ ผมต้องดึงเข้าใหม่
ในเพจต้นประการเดี๋ยวไปรอติดตามในเพจหลักนะสัญญาไม่ทอดทิ้งนะครับเดี๋ยวผมใช้เครื่องสำรอง พี่ลองดูอันนี้ให้หน่อย เดี๋ยวไปรอติดตามในเพจ สัญญาไม่ทอดทิ้งกันนะครับ แป๊บหนึ่งนี่
พี่ชิมแล้วยังไอศกรีม
ยังครับ
โอ้โห ผมจะต้องดึงผมเข้าใหม่อีกทีนึง ไม่ได้ทำเลย
อะไรอ่ะอุ้ยข้าวเหนียวทุเรียน ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา เอาครับข้าวเหนียวทุเรียนก็มาครับ ข้าวเหนียวทุเรียนก็มาครับ โอ้ยไอติมไม่ใช่ข้าวเหนียว ดูเนี่ย ไอติมทุเรียน มีทุเรียนทอดด้วย จะบอกว่า เอาแล้ว ฉันเดินไหมครับ ผมจะกินไอศกรีมครับท่านครับ โอ้ทุเรียนไอศกรีมทุเรียน ใส่ทุเรียนทอด ดู เฮ้ย อยู่งานทุเรียนศรีสะเกษ เอาละครับ มือก็จะถือไลท์ ทุเรียนก็จะกิน ฟินมาก
ฟินไหมอร่อยมาก
ฟินมากพี่
อร่อยจริงๆ
เพิ่งเคยกินทุอะไรนะ
แล้วก็มีทุเรียนด้วยค่ะแล้วก็มีข้าวเหนียวเห็นไหมคะ
เพิ่งเคยกินไอศกรีมทุเรียนที่เป็นแบบ แท้ๆเลยนะ
อันนี้มีกิจกรรมอะไรไหม
ไม่ดูแล้วใส่ทุเรียนกรอบด้วยนะ
พยายามหลบ
แล้วก็
ไฟหน่อยนะคะหลบไฟ
โอเคถ้าพยายามหลบแสงไฟนะครับพอไฟมัน
ไฟมันแบบ
เข้าโดนหน้า
ผมบอกว่า อุ้ยขอโทษครับ งาน เทศกาลทุเรียน ของดีเมืองศรีสะเกษ
นี่คุณแม่เหรอคะ หน้าตานี่คุณแม่เหรอคะ
พี่บินเชิญรับทุเรียนด้านนี้ด้วยครับผม
น่ารัก
ระวังไฟนะระวังไฟ
อยู่ที่ไหนก็ไม่อ้วนอยู่ศรีสะเกษก็อ้วนมาก ฤดูกาล
น้องด้วยครับน้องด้วยครับ
3 4นะคะ3 4
บอกว่าเรียนเชิญนะครับใครที่
ลงไปเดี๋ยวไปแบ่งกัน
จะบอกว่าฟินมากไอศครีม ทุเรียน เด็ดมากนี่เดี๋ยวถามพี่หุยนะครับเป็นไงครับไอศครีมทุเรียน
มันละมุนค่ะแล้วก็ที่ชอบก็คือว่ามีทุเรียนจริงๆอยู่ด้วย
ใช่
แล้วก็มีข้าวเหนียว
เหนียว
ปกติไอศครีมทุเรียนเนี่ยมันจะเป็นไอศครีมมันจะไม่มีข้าวเหนียวไม่มีเนื้อทุเรียนอันนี้ สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
ทำไมไม่กรุงเทพไม่มีขายแบบนี้บ้าง
นะ เดี๋ยวบอกว่าไม่เชื่อนะไม่เชื่อคุณ พวกคุณดูหน้าผมนะ นี่นะ
ผมนึกว่าจะให้ยก
ดูเนี่ย
ด้านหน้านะครับได้เห็นครับถ่ายด้านหน้านะครับ
เป็นนายอยู่โรงพยาบาล
ด้านหน้าเลยครับ
อืม จะบอกว่า เลิศมากค่ะ คุณผู้ชมขารสชาติเลิศมาก ไอศครีมใส่เนื้อทุเรียนใส่ทุเรียนกรอบเลิศมากค่ะคุณผู้ชมขา เรียนเชิญนะคะคุณผู้ชม นะ
ดูอันนี้
ที่
อันนี้หลงลาวา
พรุ่งนี้ทำได้
อันนี้อะไรอะครับ
กิโลละ150ก็ไม่นั่นนะ
อุ้ยอ๋อนี่เหรอ
ตัวนี้จะสีเหมือนหมอนทองค่ะแต่ว่า
อัน เหลืองหลงลาวา
พวกนี้จะเหลือง
มันละมุนเหมือนกันตัวนี้ค่ะ
หลงลาวาอุ้ยทำไม
ไม่ถึงค่ะ
นี่ดูดิ กิโลละ150พันหลงลาวา
นี่ค่ะนี่ค่ะ
คะ ไอเอามาลูก
ทานได้
นี่เหรอมันเป็นแบบนี้เหรอครับ
อันนี้เป็นพวงมณีค่ะ
อันนี้ไม่ใช่
ลูกนี้เปล่า
เยอะครับ
เดี๋ยวจะลองชั่งให้ดูนะคะ
ฮะ
นี่ค่ะเนื้อมันจะเป็นลักษณะ
อ๋อนี่เนื้อเป็นแบบนี้
นี่ชอบนี่
เนื้อเป็นแบบนี้
เล็กๆ
เนื้อเป็นแบบนี้
ลูกนี้
อันนี้ที่สุกนี่เขาซื้อไปหมดแล้วค่ะเหลือแค่นี้แล้วค่ะ
นี่
นี่ลาวา
ลาวาแล้วอันอื่นนะ
เอาที่กินได้
อันนี้ประมาณ
ไม่รู้จะไปเล่นเลย
เดี๋ยวนี้ พี่ซื้อดิพี่ซื้อ
ซื้อ
เออพี่ซื้อ
พี่เกดซื้อ
เฮ้ยพี่เกดซื้อไว้เฮ้ยพี่เกดซื้อไว้วันนี้
ลูกละโล
130 บาท
ฉันต้องได้กินลาวา
ไม่ถึงโล
เหลือแค่นี้แล้วนะคะที่สวนก็ตัดมาหมด
วันนี้ฉันต้องได้กินลาวา
ไหนลาวาไหน
นี่
ลาวา
พี่เกดซื้อแล้วนี่ พี่เกดซื้อแล้ว
เนื้อสีอะไรอ่ะ
ถือ ไม่แพงนะถ้าหลงลับแลนี่ลูกละ 500นะสุกไหมสุกไหม
อยากรู้อยากเห็นเราอยากเห็น
อันนี้ไม่สุกค่ะสุกพรุ่งนี้ค่ะ
อ้าว
เพราะว่าทุเรียนนี้ตัดตั้งแต่วันที่15แล้วเสียหลวงแล้วนะคะหลวง
อ๋อยังไม่สุกด้วย
วันนี้วันพุธวันนี้วันพุธ
แล้ว ค่ะเพราะว่าไอ้ที่สุกนี่คือเขาซื้อไปหมดแล้วเหลือแค่
ลูกเล็กเหมือนหลงลับแลแต่อันนี้หลงลาวา หลงลาวา
หลงรักเธอมีไหม
หลงรักเธอนี่ เออดูดิลูกหนึ่ง130ไปยังกินไม่ได้เขาบอกว่ากินได้พรุ่งนี้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ฉัน ติดใจไอศกรีมทุเรียนมากนะนี่คุณเธอพวกเธอดูนะ นี่เห็นไหมดูภูดูสีดูหน้าแม่ค้านี่นะ นี่ผมเอานี้ผมเอานี้ผมเอานี้
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ผมเอานี้
มีถุงหิ้วใหญ่ไหมครับ
ผมเอานี้
มีค่ะมีค่ะ
นี่พวกเธอ
หิ้วใหญ่หน่อย
จะบอกว่ามัน จะบอกว่า อันเนี้ยพอดี พอดีทาน แต่พวกเธอดูสี หอมหอมชื่นใจ นุ่มคำแรกละลายในปากอุ้ย ละลายในปากด้วย
ดูเรียนนะดูเรียน อ่ะดูเรียนนะ
อืม
เรียนครับ โอ้เรียนแล้วอะไรลาวา อะไรนะมันเรียกอะไรหลงลาวา หลงรักเธอ
จะบอกว่า ฟินเวอร์ อร่อยเวอร์ เมื่อกี้ผมเห็นใครถือไอ้เนี่ยแบบอะไรนะไอ้ไม่ใช่ กระดาษ
พื้นที่เต็มไว้
ต้องกินมังคุดด้วย
เอาไม้จิ้มฟันไหมจ๊ะ
มาเดียว <laughs> มีไม้จิ้มฟันด้วย
แมวโทษซับ
แม่ครับแม่ครับโทรศัพท์ไม่เอา แม่จะไม่เอาโทรศัพท์แล้วนะ
มันบอกว่า
จะให้
<laughs> ผมเป็นคนที่คือเวลาเราที่เราอยากรู้อะไรเราต้อง พิสูจน์นะครับแล้ววันนี้ท่านผู้ว่าพาชมงานด้วยตัวเองนะครับ ต้องบอกว่าเป็นท่านผู้ว่าที่น่ารักนะ แล้วก็ปีนี้ท่านผู้ว่าเรียนเชิญนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยทุเรียนเยอะนะทุเรียนเยอะ เดิมขึ้นจากเดิมปีที่แล้วท่านบอกว่า10,000 ตันปีนี้เนี่ยประมาณ 20,000 ตัน ปีที่แล้ว180โลละ180ปีนี้เฉลี่ยตกแล้ว โลละ150นะครับ โลละ150สำหรับทุเรียน ของ ศรีสะเกษนะฮะทุเรียน
เดี๋ยวเราวางไว้ก่อนแล้วเสร็จแล้วเราไปถึงแล้วเราก็
นะครับ แล้วก็อีก คือต้องบอกว่าที่งานเนี่ย นอกจาก จะมีทุเรียน จำหน่ายมากมายแล้วนะครับก็จะมีทั้ง เงาะ นะครับเงาะมังคุดที่เป็นของในพื้นที่ ด้วยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงาะและมังคุดเนี่ยนะครับ เนี่ยนะเดี๋ยวดูนายยอดมีคนถามหานายยอดก็เยอะบอกแบ่งนายยอดมั่งแบ่งนายยอดมั่ง นะ ฮะ
ทิ้งลูก
อ๋อไม่ทิ้งครับไม่ทิ้งครับ
เดี๋ยวหาไม่ไปดูลูกเขาอีก
ไม่อิ่ม ไม่อิ่ม
ของฉัน ตอนนี้กลัวไปหมดแล้วผม ของฉัน เดี๋ยวเขามาให้นี่เอาไปไหนอะ
<laughs> ถือก็ยากนะถือก็ยาก เฮ้ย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 เราจะไม่ได้นั่งเฮ้ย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 เอาผู้นี้ขอผู้นี้ขอผู้นี้ เอาละครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราดูหน้าตาคนพวกนี้นะครับ
คุณได้กันยังอ่ะ กินด้วยพี่กินด้วย
นี่ของฉัน
ใช่เราก็ดูได้กัน
เอาละครับเป็นไงครับเป็นไงครับกูครับ
ดูบอก จบ
เอาละครับ นะ
จะออกจากตรงนี้ได้ไง
เอาไหม
ออกหมดเลยอ่ะ ไม่ต้องห่วงแปะ ผมต้องไปดึงผมเข้ามาไงเผื่อคุณไม่ไลฟ์ไงผมจะได้ไลฟ์
ไม่โดนใจลูกหมูเลย
งานมันเป็นงาน มันไม่มีเดี๋ยวมันไม่ให้ผมบอก
ออกจากระบบไหม เครื่อง iPhone อ่ะผมไม่ค่อยอยากไลฟ์เพราะว่า iPhone มัน ใช้ดูงานไง
นะพี่ตรงไหนพี่
นี่ไง
มาใกล้กันเนี่ย
เหลือตั้งหลายคนมาตาเหลียว
ต้น
พี่ดึง
ลูกชิ้นยังยืนกิน
อะไรนะ
ลูกชิ้นยังยืนกินเลย เอาปูเล็กๆหน่อยเดี๋ยวกิน
อย่ามาเลือกอย่ามาเลือก
ลองดูว่ามันมัน ยกเลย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 คนละเรื่องนะ เช้าเป็นไง
เหลือเม็ดไหม
พอแล้วพอแล้วกินเยอะโคตรมัน
ข้างหลัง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 เขาขอภูนึง
ภูนี่วันนี้พี่ปุ๋ยให้
ข้าว
เลยเดินเอาเลย
กินข้าวแล้ววันนี้
เดี๋ยวนะกรอบอ่ะ
กรอบแต่มันไม่มัน มันหวาน
นิด บอกเขาหมดแล้วมาใหม่
เฮ้ย ปักหลักฐานเลยเหรอ
ยำกี่ชิ้นเล็กๆหน่อย เล็กๆนู่น
นี่ก็ได้เนี่ย นี่กินได้
คืนนี้ไม่ต้องนอนกันละ แอร์เร่งให้หมด
มีสักเม็ด น็อต ไม่เดินมาเดินไป คุณเดินสักเม็ดมีไหม
มี
มีไหมมีไหมนี่
อันนี้ครับ
หยิบเลย หยิบเลย
เม็ดเล็กดีกว่า
ทุเรียนภูเขาไฟ
มังคุดกินมังคุดกินมังคุดอ่ะ
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงว่า
เม็ดเล็กๆคำเดียวอ่ะ
ว่าดิ เป็นวงบาน
ไม่ไหว
ได้ไป4 เม็ดแล้วไม่ไหวแล้ว
วันนี้ข้าวขายไม่ดีแล้ว
ดูมังคุดเนี่ย
4 เม็ดเลยเหรอ
3 ไม่ได้
เอาเราขึ้นเลยกู ของเราลูกพี่สั่งให้แกะเลย เนี่ยแกะส่งไปเลย
มีแข็งแข็งบ้างไหม มีกรอบๆบ้างไหม
เกรงใจอ่ะ
ใช่เกรง
ง้ออย่างกรอบอ่ะ
แกะได้ป่ะแม่นี่แกะเลยใช่ป่ะ แกะเลย
หลายบริษัทเหลือเกิน
แกะเลยแกะตรงไหมแกะตรง
นี่ เย็นนี้ไม่ต้องกินข้าวแล้ว
ยังไม่เปิดเลย
ยังไม่ได้เปิด
ไม่กินข้าว
เดี๋ยวเขากำลังทำพิธีอยู่
ไปดมดิหยิบเอาเลยกินเลย
นี่มีกระป๋องใน
ครับ
อยากร้อนนั่งนอก
ใช่ไหม เอาวางเลย
อุ้ย
โอ้โหเห็นไหม
ตายแล้วตายแล้ว
อย่าเล่น
ยัง
แกะนู่นเลยอันนี้แข็งอันนี้ไม่แข็งอันนี้ก็นิ่มเหมือนกัน
อันนี้กำลังดีอ่ะข้างในมันนุ่ม
ไม่ไหวแล้ว
นิ่มเหมือนกัน
ใช่ภูสวยมาก
หมด
เดี๋ยวดูดิ
ถ้าไม่หมดก็ได้
อันนี้ประมาณอุ้ย
เขายังอินอยู่เลย
เขาห้ามโกดกู
เอาทั้งหมดแล้วแกะ
ไม่กดแล้วนะไม่มีใครจับแล้วนะ
อันนี้เขาเรียกอะไรตึ้ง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 
อะไรวะ
ลองกอง
อ๋อลองกอง ไอ้นั่นมันลองกองไอ้นี่มันลองกอง
ตึ้ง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  ลองกองก็มา
แล้วเย็นนี้แล้วใครจะกลับไปกินข้าวได้
ดูเนื้อดูเนื้อ
ไม่ต้องกินข้าวเหนียวมูนเลย กินแต่ข้าวเหนียวมูนเลย
ทำเป็นไอ้น้ำกะทิอ่ะ
ลองให้ครบทุกอย่าง
บาปกรรมอ่ะ
ขออนุญาตนะ
ลองเงาะลูกหนึ่งทุเรียนเม็ดหนึ่ง
นี่คนกินก่อน
โอเคก่อนนะ โอเคก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเรากินเสร็จอ่ะ นี่ เดี๋ยวเรากินเสร็จเราช่วยกันเคลียร์ให้มันเรียบร้อยอ่ะอย่าให้เสียชื่อ
หวยออกอะไร หวยแล้วออกอะไร
เมื่อกี้พูดอยู่82 22มันไม่ได้ยินตกใจขนาดนั้น
ไม่หัวสองตัว22ไอ้ยา ไอ้ยาหวยออกเลขประทัดจริงด้วย
เรื่องอะไร
522หวยออก22
พูดจริง
หวยลาวออก22ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา22 เลขประทัด
ใครถูกอ่ะ ใครถูกอ่ะ
เลขประทัด
ถูกเหรอ
ฮะ
พูดดีใจเหมือนถูกเลย
ถูก50
ถูกเหรอ
ถูก
เฮ้ย
อุ้ย
ว่า
อร่อย
ใช่ป่ะ หวยลาวออกอะไร
48กับ22
เอายา ไอ้ยา ไอ้ยา ไอ้ยา
422เหรอ
50 บาท
ไม่ว่า522ก็โดน
50 บาท
8422เหรอ
ไม่รู้เลย
ยอดยังพูดอยู่เลย
มันออกอะไร
นะ
022
22เลยสองตัว
ใช่ป่ะ
ไม่ได้จับสองตัว
เออ ไปหาลูกพี่ก่อนเขาบอกว่าเราต้องไปขอบคุณคนนี้ ต้องไปขอบคุณคนนี้นะเลขประทัด
22
ได้50 บาท50 บาทพี่
แล้วประทัดมัน822เลยนะ
522 522กับ37
อ๋อซื้อเลขประทัดด้วยใช่ไหม
ใช่
เมืองจันทร์
เลขประทัด พอวางไลฟ์ก็รีบเลยพี่
อำเภอเมืองจันทร์
ผมจะบอกว่าผมมีดวงเรื่องหวยลาวกับพี่เนี่ย สามรอบ
น่าจะบอกแล้วโอเคติดประทัดแม่ก็ให้ครับ ลูกปิงปองไม่ได้ให้มา8 8
วันเกิดเขาไงเขาบอกว่าวันเกิด
ผมลองแล้วเมื่อกี้ได้มาอันเหมือนกันอย่างเงี้ย
นะ
เรียบเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ครับ นี่นะ
ไม่ได้
เขาบอกว่า โอเค บ๊ายบายเดี๋ยวให้เขากินกันไปก่อนนี่
แล้ว